สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพจ suzuki ทุกรุ่นโปรแรงสุดๆนะคะ วันนี้นะคะโบบี้ก็เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ suzuki สาขาพระราม 2 นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่งาน เมืองทองธานีนะคะ งานมอเตอร์โชว์ 2020 นะคะ และในวันนี้นะคะโบบี้ก็จะมีรถนะคะ แต่ละรุ่นมานำเสนอนะคะ ให้กับทางคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น รุ่น Suzuki Carry Suzuki Swift นะคะ Celerio Ertiga นะคะ หรือว่าจะเป็น Suzuki Ciaz นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว Suzuki Carry นะคะ ตัวนี้นะคะออกแบบตกแต่งมาพร้อมใช้งานเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากจะ มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์คุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าด้วย รูปทรงนะคะที่ไม่เหมือนใครนะคะ เป็นเอกลักษณ์ในตัวเอง ตัวนี้สามารถขายได้ทุกที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดหรือ ที่ในซอยต่างๆนะคะ สามารถไปขายได้เลยนะคะ เพราะว่าทางเราเนี่ยตกแต่งมาพร้อมระบบไฟนะคะ มีระบบไฟในรถนะคะ สามารถ เสียบไฟบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์นะคะ ที่สามารถใช้งานได้แล้วก็ขายของได้นะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ นี่มีไฟด้วยนะคะ เขาจะมีระบบไฟ สามารถทำได้หลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านขายน้ำส่วนมากลูกค้าก็จะซื้อไปขายน้ำนะคะ ก็จะมีไฟตรงนี้นะคะ สามารถเปิดได้3ด้านนะคะ หรือเลือกได้ค่ะว่าอยากจะได้เป็นแบบไหน อันนี้จะเป็นร้านน้องหมานะคะ อาบน้ำตัดขนหมา ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ก็รองรับน้ำมัน E20 ค่ะ นี่ จะเป็นอาบน้ำตัดขนนะคะ หรือถ้าอยากได้แบบอื่นก็แจ้งเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ ทางเราก็มี ร้านนะคะที่มีคุณภาพนะคะ ให้กับทางคุณลูกค้าสามารถตกแต่งได้แบบนี้เลยนะคะ ก็ใช้เวลาในการทำก็ประมาณ 15-30 วันนะคะ อยู่ที่ร้านนะคะว่าเขา มีคิวไหมตัวนี้ โปรโมชั่นนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากได้รถ Suzuki Carry ไว้ใช้งานนะคะ ก็ดาวเริ่มต้น 69,999 บาทนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาท ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น suzuki Ciaz นะคะ suzuki Ciaz คันนี้นะคะ ราคา 625,000 บาทนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้มีความพิเศษยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สามารถปรับระดับได้ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ มีระบบ เปิด ในส่วนของ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ต่อมาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มสตาร์ทนะคะ ตัวนี้ ระบบแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับวิทยุลำโพงนะคะ แล้วก็ เบาะสามารถปรับสูงต่ำได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว 91 แรงม้านะคะ ความพิเศษนะคะก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่พักแขนให้ลูกค้าด้วยนะคะ เวลาจะไปไหนกับครอบครัวตัวนี้ค่ะ เราสามารถ วางแก้วน้ำได้ 8 ตำแหน่งนะคะ
ยานยนต์ครั้งที่ 37
ภายในกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะ
ถึง 13 ธันวาคม
เดี๋ยวเราพาไปดูประตูหลัง
ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา และเวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการ
ตัวนี้นะคะก็จะมีตัว ชุดปะยางฉุกเฉินนะคะ แล้วก็เครื่องมือ แม่แรงนะคะ อยู่ด้านนี้เลย
ท่านจะได้รับความรู้ตลอดจนความ
ข้างหลังเนี่ยกว้างนั่งสบายเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ข้างหลังเนี่ยกว้างแล้วก็ใส่ของได้เยอะมากๆเลย หรือใครอยากจะนั่งจะนอนก็ได้นะคะ เคยมีแบบว่าเอาคนอ้วนไปนอนประมาณ 3 คนนะคะ ก็นอนได้เหมือนกัน แล้วก็ความพิเศษของรถรุ่นนี้นะคะ ก็คือ มีระบบ ป้องกันการลืมกุญแจนะคะ ถ้าเกิดว่ากุญแจตกภายในรถนะคะ ประตูหลังก็จะเด้งขึ้นเลย
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้โบวี่ก็อยู่ที่งานแล้วนะคะ เมืองทองธานีนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเรื่อยๆนะคะ จนสุดบูธเลยว่าอยากได้เป็นรถรุ่นไหน ต่อมานะคะก็จะเป็น suzuki Ertiga นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,505 แรงม้านะคะ ราคาอยู่ที่ 725,000 บาทนะคะ เป็นรถครอบครัว 3 แถว 7 ที่นั่งนะคะ
Impact Exhibition.
ตัวนี้ก็ เป็นอีกที่หนึ่งอีกรถรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ภายในก็เป็นลายไม้นะคะ วัสดุออกแบบมาอย่างดีเลยนะคะ มีจอให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บความเย็นตัวนี้ด้วยนะคะ เวลาเราซื้อน้ำซื้อกาแฟอะไรมาอย่างเงี้ย เราสามารถวางได้เลย เก็บอุณหภูมิความเย็นแก้วน้ำให้คงที่นะคะ และต่อมานะคะก็จะมีเป็นฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยสวยมาก เป็นพวงมาลัย D-shape นะคะ เราจะไปกันแบบเร็วๆนิดนึงนะคะ นี่ข้างหลัง ต่อมาก็จะเป็นตัว Suzuki XL7 นะคะ คันนี้เลย Suzuki XL7 สีส้มนะคะ แต่งแบบนี้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 779,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกัน ในระหว่างที่รอลูกค้าอยู่ก็ ดูรถกันไปก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยเป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ มีปุ่มสตาร์ทให้ด้วยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้ตกแต่งพิเศษเพิ่มเติมก็คือมีเบาะหนังนะคะ เปลี่ยนเบาะหนังเป็นสีดำตัดส้มนะคะ จอสัมผัสตัวนี้นะคะ สามารถรองรับความบันเทิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายเวลาอยู่บนรถนะคะ ก็สามารถซื้อสาย HDMI นะคะ เชื่อมต่อ กับหน้าจอได้เลย แล้วก็ดูหนังฟังเพลงนะคะ อยากดูรุ่นไหนก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีที่ชาร์จไฟนะคะ3ที่เลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าตรงกลาง แล้วก็ด้านหลังนะคะ เบาะหลัง นี่ตัวนี้นะคะ มีให้เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าก็เริ่มเข้ามาดูรถแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูคันอื่นต่อ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Suzuki Swift นะคะ Suzuki Swift คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านใน ตัวนี้จะเป็น Suzuki Swift Navy นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะคะ จะมีทั้งหมด 6 สี สีขาว สีดำ สีแดง สีเทานะคะ แล้วก็สีน้ำเงิน สีขาวจะเพิ่ม 5,000 บาทนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าก็เป็น LED นะคะ ลำแสงสีขาว มี Daytime Running Light ด้วยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กขอบ 16 เป็นรถ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ ถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรก็เลย เป็น Eco Car Phase 2 นะคะ ตัวนี้มีระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น Airbag 6 ลูกนะคะ ดิสเบรก 4 ล้อนะคะ และก็รวมไปถึงระบบ Hill Hold Control นะคะ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีให้เหมือนกันค่ะ เซียสไปแล้ว Swift ไปแล้วเดี๋ยวเราไปเซเล ตัวนี้เป็น Swift GL Max นะคะ ความแตกต่างระหว่าง Swift GL Max กับตัวท็อปนะคะ ดูสังเกตง่ายๆนะคะ ตัวท็อปจะเป็นล้อแม็กขอบ 16 ถ้าเป็น ตัว Max นะคะ จะเป็นล้อกระทะฝาครอบขอบ 15 อันนี้ให้ดูกันเลยนะคะ ตัวท็อปจะเป็นล้อแม็กขอบ 16 ตัว รองท็อปนะคะ เป็น Swift GL Max ล้อกระทะฝาครอบขอบ 15 ไฟหน้าของตัว Swift GLX จะเป็น LED นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นฮาโลเจน ไฟสีเหลือง ตัวนู้นไฟสีขาว ตัว GLX นะคะ จะมีไฟตัดหมอก แต่ถ้าเป็นตัว Swift GL Max จะไม่มีไฟตัดหมอก แต่ว่าสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นพวงมาลัย D-shape แล้วก็จะมีระบบแอร์นะคะ แล้วก็วิทยุลำโพง ตัวนี้ราคา 541,000 บาทนะคะ แจ้งโปรโมชั่นนิดนึง โปรโมชั่นของเรานะคะก็คือใช้เงินออกรถ มีโปรโมชั่นดาวต่ำก็คือใช้เงินออกรถ 2,500 บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น ส่วนตัว Swift GLX นะคะ ก็จะผ่อนต่อเดือนเดือนละ 8,000 กว่าบาท ตัวนั้นมีโปรโมชั่นแถมชุดแต่งรอบคันให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือมีชุดแต่งให้อยู่แล้ว แต่ถ้าลูกค้าที่สั่งจองและออกรถภายในเดือนนี้นะคะ เราแถมในส่วนของล้อแม็กให้ลูกค้ากันเลยนะคะ ตกแต่งให้ครบแบบนี้นะคะ จ่ายเงินแค่ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ 2 เท่าของค่างวด แล้วก็คนค้ำ1คนอายุงาน 1 ปีนะคะ สามารถรับสิทธิพิเศษตรงนี้ไปได้เลย หรือว่าติดขัดตรงไหนก็เข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น Suzuki Celerio นะคะ ตัวนี้ 427,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวก็จะเพิ่ม 3,000 ตัวนี้มีทั้งหมด 4 สี มีสีขาว สีดำ เทาดำ แล้วก็แดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด 14 นิ้วนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆเลยคันนี้นะคะ บอกว่าผ่อนถูกนะคะ เดือนละ 5-6 พันนะคะ ลูกค้าก็มีรถป้ายแดงไว้ใช้งานแล้วนะคะ ตัวนี้แถมยังประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะ อยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ข้างในเนี่ยกว้างนะคะ แล้วก็นั่งสบายด้วยตัวนี้ไปได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดหรือว่า ในเมืองนะคะ ก็หาที่จอดรถง่ายนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยว Suzuki Ciaz ไปหรือยัง ต่อมานะคะก็จะเป็น Suzuki Ciaz นะคะคันนี้ราคา 559,000 บาทนะคะ เราเป็นเครื่องยนต์ 1,200 นะคะ4สูบ16 วาล์ว91 แรงม้านะคะไฟหน้านะคะตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์มีให้ทุกรุ่นเลยนะคะส่วนในไฟตัดหมอกตัวนี้เราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันค่ะรูปทรงตัวนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าสวยค่ะแล้วก็ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะคะ เหนื่อยเหมือนกัน พูดเหนื่อย ต่อมานะคะภายในของตัวนี้นะคะก็จะเป็น วิทยุลำโพงแล้วก็จะมีระบบแอร์นะคะสามารถปรับได้เลยนะคะ กระจกตัวนี้ก็ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลัง เอ๊ะรู้สึกว่าจะพูดไปแล้วนะตัวนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูสวิฟแต่งบ้างดีกว่า แล้วเราก็จะไป Suzuki Carry สุดท้ายและท้ายสุด สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Suzuki Swift GL Max นะคะแต่งครบกันเลยนะคะตัวนี้ ค่ะ เพจเขาค่ะเพจเขา
คุณผมสายเปย์กันครับ
ไม่ใช่ชื่อบุ๋มค่ะชื่อโบค่ะชื่อโบคุณบุ๋มไม่มีค่ะคุณบุ๋มขอเรียนเชิญหลบหน่อยค่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น Suzuki Swift GL Max นะคะตัวนี้แต่งสวยพิเศษมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กชุดแต่งสติกเกอร์นะคะแถมทำหลังคาดำด้วยนะคะตัวนี้ ข้างในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะสีส้มนะคะใครที่อยากได้เบาะหนังก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าสอบถามโปรโมชั่นเข้ามาได้ก่อนนะคะ มีความพิเศษของตัวนี้ก็คือประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็ราคาไม่สูงมากตกแต่งสวยนะคะ ผ่อนสบายๆค่ะเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวพาไปดูมุมนู้นดีกว่า ใครที่อยากชมงานนะคะก็ งานก็จะมีถึงวันที่13นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครอยากจะ สอบถามรายละเอียดก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกัน
มาเลยถือให้ก็ไปคุย
ไม่เอาเขิน
เฮ้ยมาเนี่ยพาแต่ไปข้างหน้า
ไม่เอาเขิน ไม่เอามันเปิดกล้องหน้าได้
ก็นี่ไงได้ถ่าย
นี่ไง
อ๋อ
มันเปิดได้นี่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ยืนงานกันถึงกี่โมงนะคะ
ตั้ง
4 ทุ่มใช่ไหม
4 ทุ่มใช่ครับวันนี้วันหยุดครับ
4 ทุ่มเลยนะ วันนี้วันหยุดใครไม่ได้ไปไหนก็มาที่งานได้นะคะ บูธก็จะอยู่ตรงข้างเบนซ์เลยนะคะ
Mercedes-Benz ครับ
ใช่ แล้วก็ของเราก็จะเป็นตัวมินินะคะมินิคูเปอร์
บอกว่าลูกค้ามาถึงหน้านี้หา
มาติดต่อโบวี่ได้เลยนะคะ
จับโบวี่กับฟ้าก็ได้ครับ
ต่อมานะคะก็จะเป็นตัว Suzuki Carry นะคะ เป็นรถบรรทุกขนาดย่อมนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง1,500นะคะ รองรับน้ำหนักได้1 ตันเนาะ สามารถประกอบอาชีพแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวได้เลย หรือว่าผู้ประกอบการท่านใดที่กำลังมองหารถนะคะ ที่บรรทุกได้1 ตัน แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตอบโจทย์มากๆ ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านใน แล้วเราก็จะพาไปดูสวิฟต์แต่ง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถติดตั้งแจ็คเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็จะมีวิทยุลำโพงมาให้ลูกค้าเลยนะคะ โปรโมชั่นของเราก็คือจองและออกรถภายในเดือนนี้นะคะ ก็จะได้ส่วนลด 10,000 บาทนะคะ ให้ดูข้างหลัง ตัวต่อมานะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็น Swift GL Max นะคะ ตกแต่งลายสติกเกอร์พิเศษเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะคันนี้ ขอบคุณค่ะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ใช้งานนะคะ ขอแนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ เป็นตัว Suzuki Swift นะคะ หรือว่าอยากได้เป็นตัวท็อป แล้วจะตกแต่งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีลูกค้าเข้ามาดูแล้วนะคะ เป็นที่กำลังนิยมนะคะ ตัวนี้ของ Suzuki เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ให้ดูล้อแม็กก่อนนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าติดปัญหาทางด้านไหนนะคะแล้วอยากจะให้โบวี่เข้าไปช่วย แล้วก็ให้คำแนะนำนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ก็คือถ้าลูกค้าสั่งจองนะคะ หรือว่ามาจองรถที่นี่นะคะ ก็จะได้เป็นบัตรสตาร์บัค200 บาทนะคะ ถ้าจอง 2,500 หรือถ้าจอง 5,000 ก็จะได้ 400 บาทนะคะ แต่ว่าต้องมาจองที่งานนี้นะคะ เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวโบวี่ขอตัวไปอาหารลูกค้าก่อนนะคะแล้วถ้ายังไง จบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวจะมีรีวิวอะไรก็เดี๋ยวจะมาชมที่หน้าเพจอีกทีหนึ่งนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามที่ช่อง Channel YouTube สายทิพย์ศรีมหาโพธิ์ด้วยนะคะ แล้วก็เพจ suzuki ทุกรุ่นโปรแรงสุดๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ